เฮ็ดหยัง
เฮ้ยตำบักหุ่งเฮ้ยนี่
หมูกระทะยังบานอยู่เลย
ซิมไง
อุ้ยหยดเต็ม
ยายก็ไปนอนเนี่ยนะ แล้วก็ไปนอนต
แซ่บปะ
เพิ่มมะนาวก่อน
เจ้าเป็นโกโบริบ่
โกโบริ
โกอะไรนะ
โกโบริ
โอเค
โกโบริ
โกโกโบริ
หอมมากเลย
โกโบริตำตำปูปลาร้า
ำตัวหน้าไหม ยายใหญ่
อังสุมาลินอยู่นี่เด้อ
เฮ้ยจ้า โอเคโอเคจัดไปจวดจวดเอาเลย
ส้มตำ
เอา
หมู
เทจวด
ยายมากินส้มตำมาตัวเล็ก
ตักก็ได้
ยายไม่กินส้มตำไม่กิน
เออน้ำลายเราก็ไหลนะ ชิมดิพี่แบม
อืม
พี่แบมมาชิม
เอาอย่างนั้นนี่มามือเหรอโอ้โหติด
อ่ะ ชิมดูดิ มันแซ่บไหม
อืม
แซ่บไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อุ้ยในน้ำลายไหลปะ
อือหือ
วางอะ
อือหือ
ข้าว